ให้ดูกันไปก่อน ช่วงนี้เป็น หน้า หนาวที่มีความร้อนในตอน บ่ายมากๆ ว้าย จะร่วงไหม <laughs> เอ่อ เป็นน้ำตกนะคะ ใครที่เคยมาก็น่าจะคุ้นเคย แต่ใครที่ยังไม่เคยมา อาจจะสงสัย เอ๊ะ น้ำตกอะไร เดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยกัน ตอนช่วงท้าย ว่าวันนี้เรามาเที่ยวที่น้ำตกอะไรกัน ดึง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  เขาบอกว่าเป็นหน้าผาที่อันตราย มากๆ โอ้โห ที่แน่ๆ ถ้ามือถือร่วงลงไปก็จบเลยนะเนี่ย โอเค ธรรมชาติ ที่ สามารถสร้างใบไม้ได้เป็นร้อยเป็นสิบเป็นล้านใบ แต่วิทยาศาสตร์บางตัวไม่สามารถสร้างใบไม้ได้แค่ใบเดียว ไม่ใช่ได้แค่แม้แต่ใบเดียวต้องว่าอย่างนี้ แล้วก็จะเดิน บรรยากาศของ ภาคอีสาน มันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์ถึงมันจะไม่เหมือนกับใต้ที่จะชุ่มฉ่ำตลอดเวลาแต่ก็ อีกหนึ่งประสบการณ์ของชีวิตอย่างน้อยๆ ก็ไม่ต้องไปถึงเมืองนอกเมืองนาหรอกประเทศไทยอะเที่ยวให้ครบก่อนละกัน
น้ำน้อยกินเลย
ก็บอกน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟแต่น้ำแบบนี้มันก็ไม่น้อยเท่าไหร่ <laughs> ว่าไปนะ อยู่คล้ายๆน้ำตกแสงจันทร์
ใช้ตลอดปีแล้ว
มันนี่เขากักนัง มันกัก
วันนี้ก็ไม่มีคน ทำไมไม่มีปลาพลวง
ปลาพวงอยู่จันทบุรีลูก
ไม่ไม่ที่อื่นก็มีปลาพลวง
ปลาพวง
แต่จริงๆแล้วพอไปตลาดสดทำไมเขาทำเป็นพวงเลยอะ
ที่ทำอะไร นะ นี่ธรรมดา
เขาบอกว่าน้ำลึกห้ามเล่นบริเวณนี้ อ๋อ รู้แล้วอันนี้คือน้ำตกแสงจันทร์
ลงรู
ถูกปะ บ้า
ลงรู
มันไม่ได้ลงรูอย่าทำให้น้ำขุ่นดิ
คุณอะไร
นั่นนั่นมันมาริฮอนน่า
อะไร โอ้ยอยากนอนใจนั่นเฮ้ยปอนปอนจับปลาปอน
นี่ไง เขาบอกปอปลาหายาก
จับปลา ปลาอะไรวะ เนี่ย ไปสู้เอา
ไม่ใช่ปลานาแล้วก็ไม่ใช่ปลาเล
พี่ร้อนพี่เจมส์ พี่ร้อน พี่ร้อนพี่เจมส์
เฮ้ยแต่เย็นมากเลย
จริงๆมันเป็นภาพที่สวยนะ
ถอดถอดปุ๊บถอดถอด
ใช่ด้านนี้สวยค่ะ
แต่เสียงพวกเธอทำให้ไม่โทษตัวเองเลยแต่เสียงพวกเธอทำให้
มีเสียงดัง เถิงน้ำมกเถิงน้ำมกเถิง
อะไรนะ
เถิง
คือ คืออะไร
เถิง
คืออะไรอ่ะ
พึ่งไงพี่
เอาพึ่งก็พึ่งดิ พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
ให้ร้อนเลยสิถอด
นั่นเจอแล้ว
ตกไปลึกนะเว้ย
เฮ้ยพึ่งมันไม่เกี่ยงกับเสียงนี่หว่า
ลึกสิครับลูกพี่ลงไปก็ชวดลงเลย
รังพึ่งรังเบ้อเร่อเลย
ให้ตีตัวตัวข่อยจะไม่ถอด ฮะ นี่มาไม่ได้บอ
โอ้ยใส่
เห็นไหม
อะไรนี่มาให้กันเนาะ
น็อต <laughs>
ด่าเนี่ยไม่ถูกกันนะ อะไร จะเย็นจริง
โอ้ชี
เย็น เย็นเลย
มันมีบันไดที่จะขึ้นไปได้อีก หาแพ็ค
ดูมันย้อยใส่เนี่ย ว่า ไอ้ตรงไหนที่มันย้อยใส่รูอ่ะไอ้
โอ๊ย
ย้อยอ่ะจะเป็นรู
ว้าว
ว่าอะไรอ่ะ
คำถามคือว่าและไอตอนขาลง <sighs> จะลงยังไง โอ้โห หอบแห้งเหมือนกันแฮะ เราขึ้นมาถึง ข้างบนน้ำตกแสงจันทร์ คิดว่าน่าจะ โยงไปถึงจุดเมื่อกี้ที่ ว้าว คิดว่าอันนี้น่าจะมีคนมาทำไว้มากกว่า ถูก เป็นการตั้งสมดุลของ ก้อนหิน สองอัน แสดงว่าบนนี้ต้องมีคนขึ้นมาบ่อยๆ แล้วเขาเอามาเรียงเป็นเส้นทำไม บางอย่างเราก็มักจะไม่รู้และไม่เข้าใจ เสมอ เพราะว่า ถามว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะรู้ทุกเรื่องมันเป็นไปไม่ได้ ช่วงหน้าฝนน่าจะมี เฮ้ยมีรอยจุดไฟด้วยอ่ะ น่าจะมีความชุ่มชื้นมากกว่านี้ ระวังหน้าผาสูงชัน จริงๆมันก็ขึ้นบันไดไม่กี่ขั้นนะ แต่ พูดได้แต่ปากว่าหอบแฮกเลยอะ ว้าว เราคงไม่คิดที่จะ กระโดดลงไปใช่ไหม ฉันยังรักชีวิตของฉันอยู่ เพราะโลกนี้มีอะไรให้น่าดูอีกเยอะ <coughs> ตรงนี้มันเหมือนเป็นทางที่สามารถลงไปได้แต่เชื่อเหอะ เราอย่าลงไปเลย ตรงนั้น เราก็พยายามที่จะเดินเลาะเลาะเลาะตาม ทางที่มันลู่ๆแบบนี้ เพื่อจะดูว่าเฮ้ยมันไปสุดตรงไหนวะ <laughs> คำตอบคือสุดแค่ตรงนี้ อ๋อ ก็คือไอ้ตรงที่เดินลงมา ตอนแรกที่ลงไปดู ต้นน้ำอยู่ตรงนั้น มันเป็นตาน้ำแล้วตาน้ำก็ไหลออกมา แล้วมันก็มารวมอยู่ที่แอ่ง แอ่งน้ำเล็กๆแล้วมันก็ ไหลลงไปตรงที่มันมี เห็นเมื่อกี้แต่พอมองจากข้างล่างขึ้นมามันก็เลยทำให้ดูเหมือนกับว่าเป็นรูอยู่ นี่ ตาน้ำไม่ใหญ่หรอกตาน้ำ มองเห็นไหม ตรงนั้นไหวๆดูซิว่าเราจะลงไปดูตาน้ำได้หรือเปล่า อันนี้เหมือนสิ่งที่คนทำไว้เลย ถ้าเราลงตรงนี้ได้ เราจะข้ามไปฝั่งนู้นได้โดยที่เราไม่ต้องย้อนกลับไปทางเดิม คำถามคือมันจะลงยังไงวะ โอ๊ย นดทำอะไรนี่ เดี๋ยวนะ มันไม่มีอะไรยากเกินความสามารถจริงไหม ถ้าเราจะทำ นี่ เฮ้ยอ๋อมันมีกิ่งไม้กั้นอยู่หน่อยหนึ่ง มันเป็นกิ่งที่ค่อนข้างจะ เฮ้ยฉันคงไม่เร็วเออแม่สาวน้อยเหมือน อะไรที่มันกำลังสนุกสนาน เฮฮา เออ หุยหุย เจอแล้วได้แล้ว นี่คือตาน้ำ เห็นไหม น้ำไหลมา โอ้ย น้ำไหลจากตรงนี้ ไหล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 เอื่อยเอื่อย ลงมาตรงนี้ สะสมสะสมสะสม โอ้ยโดนหัว ตรงนี้ก็มีอีกหน่อย เป็นช่วงแป๊บมาดูตรงนี้ อ๋อเป็นวังน้ำเล็กๆท่าทางน่าจะลึกอยู่แต่แคบแค่นั้นเอง อ่ะ มาต่อตรงนี้กันเนาะ ไอ้ นี่ เมื่อกี้เรา ดูอุ้ย ตาน้ำแล้ว อ่าจะลงได้ไหม โอเค ตาน้ำก็จะไหลตุ้มลงมาตรงนี้ ด้านนี้ก็จะมี ตาน้ำไหลจากตรงนี้อีกที่หนึ่ง นะคะ มันก็จะเป็นวัง เมื่อกี้แหละที่เชื่อมกันมาก็จะผุดอย่างนี้ อันนี้ผุดจากตรงนี้ ไหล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  ลงมานี่ ไหลลงมานี่ รวมหนึ่งแอ่ง ไหลลงมาอีกหนึ่งชั้นเป็น หนึ่งแอ่งแล้วกัน <laughs> สองรู แล้วมันก็รวมกัน ไหลลงมาอีกหนึ่งชั้น ตามแล้วนะ มานี่ เมื่อกี้ตอนที่เราอยู่ข้างบนเราพาลงมาดูทีแล้วเนาะ แล้วก็ลงมาตรงนี้ แล้วมันก็ลงไปในรู ที่เราเห็น เมื่อตอนแรกตอนที่เราอยู่ข้างล่าง เห็นไหมมันต่างกันเลย ตอนอยู่ข้างล่างมองขึ้นมามันอีกเรื่องหนึ่งอยู่ข้างบนมองลงไปก็ อีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นเวลาทำอะไรต้องมองให้ครบทุกมุม ฟืด มันก็จะไหลลงไปตรงนี้โยโฮ ไม่มีคนอยู่ละ หายไปหมด โอเค ถ้าใครพิเรนกระโดดจากตรงนี้ลงไปก็ ไม่ต้องไปเก็บนะคะเรียกปออย่างเดียวจะปอหรือจะร่วมจะอะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นสยามก็คงไม่ติดขัดแต่เขาคงจะมาไม่ได้ ความเป็นป่า มี ชอบ รักษาไว้เหอะ จริงๆเขาก็รักษาไว้แหละเพราะมันเป็นอีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของที่นี่มันก็มีป้ายมีนู่นนี่นั่น บอกนักท่องเที่ยวภาษาไทยภาษาอังกฤษ ทำไมต้องมีแต่ภาษาอังกฤษ ทำไมเขาไม่ทำเป็นแปดสิบภาษา มันคงจะเป็นป้ายที่ใหญ่น่าดู เฮ้ย โอเค กลับมาที่ลานจอดรถ มาดูป้ายสักหน่อย ดีกว่า หอมแฮะ มาแล้ว นี่ถ้าน้ำเต็มๆ โอ้โห เป็นรูปหัวใจอ่ะ น้ำตกแสงจันทร์ โอเค ใครที่ ยังไม่เคยมาก็ มาเหอะ ดีกว่าการที่คุณต้องซื้อตั๋วเครื่องบินเสียเวลาไปเที่ยว ยุโรปญี่ปุ่น ไปที่อื่นโดยที่บ้านคุณไม่เคยเที่ยว เชื่อว่า หลายๆคนเห็นบรรยากาศคงจะนึกถึงพวกหนังของ ฉลองภักดีวิจิตร หรือหนังจักรจักรวงศ์วงศ์ที่เราดูมียักษ์ มี องค์ชายมีเจ้าหญิง หนังในจินตนาการของเด็กๆยามเช้า เขาก็คงมาถ่ายทำที่แบบนี้แหละ โอเค เดี๋ยวขอเวลาไปพักก่อนแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ ปิดทริปทัวร์น้ำตกแสงจันทร์ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี เพียงเท่านี้ขอบคุณ เที่ยวอีสานบาย Kornpanote